เรามาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาทานกันนะคะ วันนี้มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ใช้หมูสามชั้น 1 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็หั่นเป็น 3 ท่อนหรือว่า 4 ท่อนก็ได้ค่ะ ตามที่เราสะดวกที่จะทอดเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาทุบกระเทียมกันนะคะ ทุบพอแตกๆค่ะ เรามาเริ่มหมักหมูกันนะคะ ใส่น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสหมูค่ะ อันนี้ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้เครื่องปรุงเข้ากันกับหมูของเราเลยจ้า ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปพอประมาณ ไม่ให้แห้งเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ให้แฉะเกินไปด้วยค่ะ ให้น้ำพอดีพอดีกับที่เราจะหมักกับหมูนะคะ ขยำให้แป้งเข้ากัน ส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็มาใส่พริกไทยนะ อย่าลืมพริกไทยป่นจ้า พริกไทยป่นก็ขยำให้เข้ากันอีกหน่อย หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะตั้งให้ร้อนสุดๆเลยล่ะค่ะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนมากๆแล้วก็เอาหมูที่เราหมักไว้ลงไปได้เลยค่ะ พอลงไปทอดแล้วเราก็ปรับไฟให้เหลือประมาณไฟกลางนะคะ น้อยถึงกลางเลยล่ะค่ะ ตอนแรกอย่าเพิ่งไปคนหรืออะไรนะคะ ปล่อยให้เขาเซตตัวของเขาก่อน ไม่งั้นเขาจะติดกระทะมากเกินไปนะคะ พอข้างล่างออกเหลืองๆเราค่อยเริ่มมากลับด้านกันนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มเหลืองๆแล้ว เราก็เริ่มกลับด้านนะ ทอดอีกสักหน่อยนะคะ ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางค่ะ ระหว่างที่รอหมูทอดเราก็มาทำน้ำพริกกันก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลยค่ะ พอประมาณ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไป ชอบเปรี้ยวมากน้อยปรับกันได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นจ้า ทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่ผักชีฝรั่งลงไป แล้วก็หอมแดงซอย คนๆให้เข้ากันนะคะ แค่นี้เราก็ได้น้ำจิ้มที่อร่อยแล้วล่ะค่ะ กินกับหมูทอดน้ำปลาได้เข้ากันสุดยอดเลยล่ะค่ะ พอหมูเราทอดเสร็จแล้วก็มาหั่นหมูกันนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆเห็นไหมคะ เนื้อหมูข้างในจะสุกแล้วก็ฉ่ำกรอบข้างนอกอร่อยมากเลยนะคะ แบบนี้ จิ้มกับน้ำจิ้มนี่คือ อร่อยที่สุด แซ่บมากๆเลยเด้อ ลองทำกินกันดูนะคะ สูตรนี้ไม่ผิดหวังจ้า